สวัสดีครับผม คลิปนี้อยู่กับ FRR 190 แรงนะครับตัวนี้ลูกค้ามาจัดกล่อง ตัว Dinobox นะครับ99 ระดับฮะตัวนี้ฮะนี่ คันนี้ลูกค้า ตอบโจทย์อยากได้โหมด U เอาไว้ล็อกหรือว่าเป็น cruise control นะครับเดินทางไกล เนี่ย กล่องใช้งานง่ายแล้วโหมด cruise control ก็ใช้งานง่ายครับ <coughs> กล่องตัวนี้990 บาทนะครับตัวนี้ ราคาจัดให้พิเศษ เนี่ย ติดตั้งเสร็จไฟไม่มีโชว์เนี่ยโหมด F ครับ นี่เขาเรียกไวๆครับโหมด F F แต่ผมปรับไว้0ก่อนนะครับ0 0 0นะครับดู รอบครับดูรอบ ผมปรับไว้สัก6สังเกตรอบใหม่นะครับ นี่รอบฟาดครับ เหยียบเท่าเดิมแต่รอบมาไวขึ้นครับ90เนี่ยศูนย์เครื่องเดิม สังเกตดูรอบก็ได้ครับดูรอบ ผมจะปรับระดับขึ้นนะครับสังเกตที่ตัวกล่องด้วยนะครับศูนย์เครื่องเดิม ผมเหยียบไว้ที่เดิมนะครับประมาณ9หลายรอบนะครับ10 20 30 40 50 60 70 80 90เนี่ยรอบครับ ศูนย์เครื่องเดิมครับนี่รอบตกเลยฮะ โอเคครับผมกล่องใช้งานได้จริงนะครับ ส่วนโหมดอื่นๆก็อันนี้โหมด S โหมดปิดควันรถที่แมปมาแล้วฮะ ใช้งานได้เลย เป็นเดินหอบ เสียงเดินหอบก็ มีให้14เสียงนะครับ สามารถปรับความดังได้ โหมด U ครับโหมดนี้เลยครับลูกค้าอยากตอบโจทย์โหมดนี้ฮะตอบโจทย์เลยครับ โหมด U การใช้งานนะครับ สมมุติสังเกตรอบนะครับ ผมจะเหยียบรอบไว้ประมาณ 1,000 รอบ แล้วประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้เลยกัน เราเลือกมาที่โหมด U ก่อนนะครับนี่ฮะจะเป็น U U ยังไม่กระพริบนะครับจากนั้นให้กดปุ่มสเต็ป1ครั้งครับ เนี่ยปล่อยขาคันเร่ง เนี่ย รอบคงที่ครับ U จะกระพริบอยู่นะครับแสดงว่าโหมดทำงานอยู่ เนี่ยสมมติเราขับสายไกลเราไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยครับปล่อยให้รถไหลไปเองครับยกเลิกสมมุติว่ารถเยอะข้างหน้ารถเยอะ กดปุ่ม step หนึ่งครั้ง U จะหยุดกระพริบนะครับเราก็ขับต่อได้เลยครับ พอทางโล่งๆรู้ว่าอยากจะล็อกใหม่เมื่อยเท้า กดได้เลยครับปุ่ม step นี่ฮะ ล็อกเหมือนเดิมครับไม่ได้เหยียบนะครับ ยกเลิก ขับต่อได้เลยครับ หรือว่ากรณีกดปุ่มไม่ทันตกใจทำยังไงครับสามารถปลดล็อกได้2อย่างนะครับ โดยการแตะขาคันเร่ง สมมติผมจะล็อกใหม่นะครับความเร็ว เนี่ยล็อกแล้วนะฮะ ยกเลิก แตะขาคันเร่งได้ครับ นี่แต่แตะขาคันเร่งก็คือเขาจะกลับไปที่โหมดแรกนะครับ AI เนี่ย AI โหมดแรก ถ้าเราจะใช้งานเราก็ต้องกลับไปที่โหมด U ใหม่นะครับ แต่ถ้าเราอยากจะใช้ ไม่ต้องกดไปกดมาก็คือให้กดปุ่ม step เอานะครับ เนี่ย เดี๋ยวล็อกให้ใหม่ครับเนี่ย กดเลยปึ๊บ นี่ล็อกแล้วนะครับ ยกเลิก รถเยอะข้างหน้าปึ๊บ เนี่ยขับต่อได้เลย สะดวกสบายครับ ตอบโจทย์กล่องใช้งานง่ายครับ โหมด L ล็อกรถนะครับEco ประหยัดน้ำมัน O กันลื่น แล้วก็ AI ต่อครับS ผมปรับลูกค้าไว้ที่60นะครับลูกค้าแบบจี๊ดจ๊าดเลย แล้วก็จะใช้โหมด U ควบคู่ไปด้วยครับโหมดนี้นะ โอเคครับผมก็กับกล่อง Dinobox นะครับตัวนี้ ราคา ถูกๆครับ แต่คุณภาพไม่ถูกตามราคานะครับมาฟังก์ชันแน่นๆ8ฟังก์ชันครับ990 บาทสินค้ามีจะเก็บปลายทางนะครับหรือว่ามาติดตั้งฟรีนะครับติดตั้งฟรี ไม่มีบวกเพิ่มนะครับรถเล็กรถใหญ่ได้หมดครับ โอเคครับผมยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยครับกับIsuzuFRR 190 แรงครับ Isuzu ตั้งแต่130 แรงถึง360 แรง มีทุกรุ่นนะครับทักเข้ามาได้เลยครับรถหล่อๆสวยๆเลยครับ ให้ดูอีกรอบหนึ่ง โอเคครับผมครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ